เอ้า มาเทนู่นนี่วะ โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอ่อตอนนี้อยู่หน้างานเอ่อ หลายพันเที่ยวพี่น้องอยู่ที่วัดใหญ่ คือโพนชัยนะ เอ้าไปเสยวะกล้องไหม นะฮะ หน้างานหลายพันเที่ยวตรงนี้ฮะ เทเต็มเลยบริเวณนี้นะ อู้ รถปูนติดพี่น้อง ตายเลยอย่างนี้ทำยังไงนี่ เป็นยังไงลูกพี่ <laughs> ดึงแล้วบ่ขึ้นบ่ เฮ็ดจังไหนล่ะนี่
หาเป็นโค้ที่
โอ้ไม่โคกำลังมา รถปูนติดอันนี้ปูนเต็มเลยใช่ไหมพี่ เจ็ดคิวไหม
ห้าคิวห้า
ห้าคิว ยู ดี คอสเตอร์ฮะใส่ปูนมาเต็มลำมาพี่น้องติด ทีมงานลากก็ไม่ขึ้นนะพี่น้อง อันนี้รถเปล่าอ่ะ โอ้ ก็หนักเอาเรื่องพี่น้องนะ เดี๋ยวรอแมคโครมากู้ครับ ตอนนี้รถแต่แมคโครทีมงานกำลังย้ายมาอยู่นะฮะ พามาดูหน้างานโอ้ยกล้องแสดงอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วพี่ก้องเรานะ อันนี้เทดินบริเวณนี้ก็เต็มแล้วฮะรอรอโครงสร้างพื้นฐานเรียบร้อยก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งกำลังเร่งเพราะว่าฝนกำลังมา
ให้เปิดปูนออกก่อนก็ไม่ยอม
ยี่สิบหกตันพี่น้องนะรวมปูนรวมรถด้วย หนักกว่าแมคโครสองร้อยอีก
ว่าไม่โกงจะเอาขึ้นหรือเปล่าไอ้ถ่ายปูนออกก่อนถ่ายเดินหน้ากับข้าวหน่อยแล้ว ปูนจะที่หมดเวลาไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
ปูนหมดเวลาแล้วมันเทไม่ได้
ปกติมันต่อยื่นเทได้ใช่ไหมนี่
ได้ได้ครับได้แล้วก็ตักเอา
อ๋อ
ต้อง
โอ้ ใส่ประมาณนี้พี่น้อง สิบเอ็ดสามเจ็ดครับเฟืองท้าย โอ้แรงคันนี้ หน้างานของเสียโดมฮะ นายลากลากแป๊บนึง เนี่ยนะ
มันเห็นแต่โซ่มันก็กลัวแล้ว
ไม่ใช่มันจะขาดครึ่งบ่
ไม่เห็นแต่โซ่มันก็กลัว
มาแล้วครับฮีโร่ของเรา มาลากยี่สิบกว่าตัน จะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าลากทั้งรถนี่เลย <laughs> ไอไอ ไอเทเลอร์นี่กี่ตันนะ สิบสองสิบสองยี่สิบโอ้สูสีพี่น้องยี่สิบห้าพอดีเลย <laughs> อันนี้ก็สิบสองครับอันนี้ก็สิบสี่ตันนะพอดีเลยพี่น้องยี่สิบหกตันนะนั้นยี่สิบห้าพอดีเลย เดี๋ยวจะเอาเจ้าร้อยสี่ศูนย์เนี่ยแหละฮะมาลากดูจะขึ้นไหวไหมรถปูนพี่น้อง เออ ไอ้ปูนก็จะเซ็ตตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะถ้าขึ้นก็ดีฮะถ้าไม่ขึ้นเนี่ยไม่รู้จะไปเทไหนนี่ ก็ยังอยู่ที่หน้างานประโคนชัยครับอันนี้มาร่วมให้กำลังใจรถปูนติดครับพี่น้องดินมัน ดินมันนิ่มครับมันจมนะเป็นดินแดงแล้วก็ลื่นด้วยน้ำหนักรวมยี่สิบกว่าตันนะคันนี้นะฮะ มาดูว่าไมโครร้อยสี่นี่จะขึ้นไหวไหม จะลากไหวไหมแต่สลิงใหญ่อยู่นะ ก็สายงานหน้างานประโคนชัยนะฮะ ก็จะมีรถทีมงาน หกล้อนะมาวิ่งดินเทดินนะเป็นหน้างานใหญ่นะฮะบริเวณกว้างเลย นี่พระใหญ่นะเป็นสัญลักษณ์นะฮะ เส้นประโคนชัยนะฮะ ก็รอไอ้โครงสร้างพื้นฐานนี่เสร็จนั่นแหละฮะว่าจะทำการ เทแบบเต็มรูปแบบเลย ของทีมงานเสโดมนะทีมงานเสโดมพงศกรนะฮะ เจ้าใหญ่ในประโคนชัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินดินทรายฮะมีบริการนะฮะ ช่วงนี้ก็จะมีหินลูกรังบริการด้วยนะพี่น้องนะ ท่านใดที่อยู่ระแวกใกล้เคียงก็มาใช้บริการได้ฮะ มันทุกเม็ดพี่น้องรับรองแข็งฮะไม่ขมคอแน่นอนนะ เวลาไม่เท่าไรไอ้ปูนอยู่ในโม่เนี่ยมันจะแข็งตัวก่อนนะฮะ ไอ้ค่าอะไรนะที่เขาใส่มาในมันจะอันนี้ เขาเรียกอะไรนะมันเอ่อมันจะเสื่อมนะฮะ ถ้ามันไม่ได้ตามเวลาเนี่ยมันจะเสื่อมนะฮะ มาเดี๋ยวชมภาพเป็นมุมกว้าง ตามๆนั่นแล้วลูกเพ่ เอา มาร่วมลุ้นให้กำลังใจแบบห่างๆครับพี่น้อง ว้าย โอ้ย เอา โอ้ล้อฟรีพี่น้อง ไม่ไหวครับ ไม่ขยับเลย เอาตายเลยอย่างเงี้ย ไอ้โคล้อฟรีเลยฮะ เพราะว่าพื้นมันลื่นด้วยฮะลากยี่สิบกว่าตันนี่ไม่ขยับเลยพี่น้อง โอ้ พอแล้วนาย ไม่ไปเลย โอ้ยงานเข้าเลยทีนี้ งานเข้าเลยพี่น้องไม่ขยับเลย แบบนี้ก็แย่นะสิ ไอ้ปูนก็จะแข็งครับพี่น้อง ไอ้พื้นก็ลื่นนะฮะ รัวไม่ขยับสักนิดเลยฮะพี่น้อง แบบนี้ต้องหา หาแนวทางแก้ไขใหม่ฮะ ไม่ขยับเลย เนี่ยพี่น้องจมหนักเลยฮะ สองเพลาก็ไร้ค่าฮะถ้าติดแบบนี้ฮะโอ้ เสียเวลาเสียของเลยตอนนี้ ไอ้ปูนก็เซ็ตตัวอีก ไม่ขยับเลย เพราะมันลื่นนะพี่น้องมันลื่นทั้งแมคโครลื่นทั้งรถนี่ เอาไงทีนี้
มันชัดลุกเลย
อืม ไปครับพี่น้อง รู้สึกว่าลากไม่ไหวพี่น้องมันลื่นนะฮะ เดี๋ยวให้รถหกล้อ เดี๋ยวให้หกล้อไปเทดินก่อนฮะ เลยนาย นี่ฮะรถหกล้อวิ่งงานใหญ่ในอำเภอประโคนชัยครับ เทบริเวณใน พระใหญ่นะพระใหญ่นะเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอประโคนชัย หลายหมื่นคิวนะตรงนี้ ไป มีแต่รถรอรถเบิร์มเลยฮะรถเท่เลยฮะ ก็ใส่ระเนงสองไม้ครับพี่น้องใส่เป็นคิวประมาณสี่ห้าคิวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ช่วงนี้หน้างานยังไม่เยอะครับ
ปล่อยปูนก่อน
ก็ต้องทำการแก้ไขด้วยการปล่อยปูนออกก่อนครับเพราะว่าทีมงานพนักงานก็น่าจะพักแล้วนะ เพราะว่าถ้าปูนเสียปูนพังก็ เททิ้งอย่างเดียวเลยนะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ฮะน่าจะยังกู้ไม่ได้พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวรอตะขอรออุปกรณ์ก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้หน้างานประโคนชัยนะงานใหญ่พัน กว่าเที่ยวหลายหมื่นคิว ขอลาไปก่อนฮะแล้วก็ทีมงานซีโดมนะขอสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ